สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้เจอกันค่อนข้างที่จะนานเนาะเดี๋ยวก็เพิ่งจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้อาอินก็จะมีไอเทมใหม่เลยนะมาอวด คือ มันก็ไม่ได้ใหม่อะไรมากมายหรอกแต่มันใหม่สำหรับอาอินไงเพราะว่าอาอินเพิ่งได้มา เยี่ยตีบอสเกือบตายนะจ๊ะ แล้วก็เพิ่งได้มา เดี๋ยววันนี้เราจะมาโชว์ไอเทมกัน ได้มาแบบเต็มเต็มเราไม่ได้มาเป็นเศษนะเธอ บอกเลยกรี๊ดมากกรี๊ดหนักมากจริงๆ โอ้ย my god มันสวยงามมากเยี่ยน้ำลายกูก็ไหล <laughs> สรุปนี่คือกูปลื้มปิ่มใจหรือกูอยากแดกมันวะเนี่ย เธอปีกผนึกฟ้า โอ้โห ดู status นะเพิ่มพลังเพิ่มพลังลบเพิ่มเดี๋ยวกูพูดไม่ถูกและนี่คือตื่นเต้นสุดในประมาณนั้น พลังลบเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆ100,000นะ attack 6,000นะคะ แล้วก็เจาะเกราะเพิ่มอีก 2,000 นะ defense เพิ่ม 2,000 นะคะ HP นะเลือดเพิ่มตั้ง 10% คุณพระ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกดเก็บของก่อน อีกตัวหนึ่งกระเป๋ามันเต็ม แค่พูดไปน้ำลายไหลไป เอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ย อ่ะ ลงมาต่อนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ critical ต้าน critical จ้า 3%เอาอีกตัวหนึ่งทำไมอาอินไม่ยอมเก็บของหรือว่าปีศาจน้อยหมด จ้าแล้ววันนี้เราจะมาทำการเปิดปีกนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะคะว่าพลังเขาจะขึ้นเท่าไหร่กันเอ่ยตื่นเต้นมาก <laughs> ไปเลยค่ะ โอ้ยมันช่างสวยงาม เดี๋ยวเพื่อนๆลองจับตาดูให้ดีนะว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แค่เพื่อนเราตาลายเพื่อนเรามองไม่ทันเลยเราตื่นเต้นมาก109 ล้าน จริงป่ะเหอะ6,782 ล้าน 6,677 เอ้ยปีกอันเดียวเธอขึ้นมาตั้ง109 ล้านยี่คุ้มมาก แต่ก็อย่างว่าแหละ เนาะ ก็จะ drop โอ้ยสวย เรามาดูสิความงามจ้ะ อุ๊ยมันงามมาก มันเลิศมาก มัน ที่สมการรอคอยอุ๊ยอลังการสุดๆ กระจกวิเศษเอ๋ยบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภีอาอินผู้นี้นี่แหละงามสุดเฮียเราไม่ได้ลงตัวเองเลยเพื่อนๆยังไงก็อาอินก็ขออวยพรนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะที่ดูคลิปนี้นะคะ ขอให้ drop ปีกกันเร็วๆนะคะ อาอินรออยู่นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ